เขมรเลื่อนเทศกาลน้ำในพนมเปญชี้วิกฤตชายแดนไทยกัมพูชา วิกฤตแรงงานอพยพ การตัดสินใจของรัฐบาลกัมพูชาที่จะยกเลิกงานเทศกาลน้ำประจำปีในกรุงพนมเปญในปีนี้ สร้างความประหลาดใจให้กับหลายฝ่าย โดยมีเหตุผลหลักมาจากความกังวลเรื่องสถานการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา และปัญหาการอพยพกลับประเทศของแรงงานชาวกัมพูชาจำนวนมหาศาล เทศกาลน้ำสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมและเศรษฐกิจ เทศกาลน้ำหรือบอนออมตุก เป็นหนึ่งในเทศกาลที่ยิ่งใหญ่และสำคัญที่สุดของกัมพูชา ซึ่งจัดขึ้น 3 วันเต็มในเดือนพฤศจิกายน เพื่อเฉลิมฉลองการสิ้นสุดฤดูฝน และการเปลี่ยนทิศทางของกระแสน้ำในแม่น้ำบาสักและแม่น้ำโขง กิจกรรมสำคัญของเทศกาลนี้คือการแข่งเรือประเพณี การลอยประทีปและโคมลอย รวมถึงการแสดงพลุไฟอันตระการตา เทศกาลนี้ดึงดูดผู้คนหลายล้านคนมายังกรุงพนมเปญในแต่ละปี ไม่ใช่แค่ชาวกัมพูชาเอง แต่ยังมีนักท่องเที่ยวต่างชาติอีกจำนวนมาก การจัดงานในปีที่แล้วหลังจากการยกเลิกไป 3 ปี เพราะสถานการณ์โควิด -19 และการประชุมอาเซียน ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างสูง โดยมีชาวกัมพูชาเข้าร่วมกว่า 7.8 ล้านคน และนักท่องเที่ยวต่างชาติกว่า 90,000 คน ซึ่งช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวอย่างมาก วิกฤตชายแดนเหตุผลเบื้องหลังการยกเลิก นายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตออกมาแถลงเมื่อวันพุธที่ 3 กันยายนว่า รัฐบาลตัดสินใจยกเลิกการจัดงานในเมืองหลวง โดยระบุถึงความจำเป็นในการให้ความสำคัญกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาที่เกี่ยวข้องกับประชาชนผู้พลัดถิ่น และแรงงานชาวกัมพูชาที่เดินทางกลับจากไทย ซึ่งมีจำนวนมากถึง 910,000 คน จากทั้งหมด 1.2 ล้านคน หลังจากเหตุปะทะรุนแรง 5 วัน ที่ปะทุขึ้นเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม การยกเลิกงานเทศกาลในกรุงพนมเปญจึงเป็นมาตรการ เพื่อที่รัฐบาลจะสามารถทุ่มเททรัพยากร และบุคลากร ในการช่วยเหลือและจัดการกับปัญหาเหล่านี้ได้อย่างเต็มที่ ทั้งในด้านอาหาร ที่พักพิง และยา ส่งไม้ต่อสู่ต่างจังหวัด มิติใหม่ของการฉลอง แม้จะยกเลิกในเมืองหลวง แต่ฮุนมาเน็ตยืนยันว่า การเฉลิมฉลองเทศกาลน้ำในจังหวัดอื่น ๆ ยังสามารถดำเนินต่อไปได้ตามปกติ และยังคงมีวันหยุดนักขัตฤกษ์ 3 วัน เพื่อให้ประชาชนสามารถร่วมสนุกกับเทศกาลในท้องถิ่นของตนเองได้ การตัดสินใจเช่นนี้อาจสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามของรัฐบาลกัมพูชา ในการกระจายความสำคัญทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรม ไปยังพื้นที่อื่น ๆ นอกจากเมืองหลวง และยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงการจัดลำดับความสำคัญของรัฐบาล ที่ต้องให้ความสำคัญกับความเป็นอยู่ของประชาชนในยามวิกฤต มากกว่ากิจกรรมรื่นเริง บทสรุป ความท้าทายที่ต้องเผชิญ การตัดสินใจยกเลิกงานเทศกาลน้ำในพนมเปญปีนี้ จึงไม่ใช่การยกเลิกงานเฉลิมฉลองธรรมดา แต่เป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงความเปราะบางของสถานการณ์ภายในและภายนอกของกัมพูชา การที่ต้องเผชิญกับวิกฤตชายแดนที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อประชาชนจำนวนมากทำให้รัฐบาลต้องตัดสินใจอย่างรอบคอบ เพื่อจัดการกับปัญหาเฉพาะหน้า แม้จะต้องแลกกับการสูญเสียโอกาสทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมในระยะสั้นก็ตาม ความท้าทายที่รออยู่ข้างหน้าคือ การที่รัฐบาลจะสามารถบริหารจัดการปัญหาแรงงานอพยพได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงการฟื้นฟูเสถียรภาพทางเศรษฐกิจในท้องถิ่นที่ได้รับผลกระทบ เพื่อที่กัมพูชาจะสามารถกลับมาแข็งแกร่งได้อีกครั้งในอนาคต